แท้แดวันนี้เจ๊ดำนำพา พามาเที่ยวงานของ NR เขาให้คุณดูบอลเป็นเพื่อนเรา กับ Suzuki แล้วก็ SOOP ด้วยนั่นเองนะจ๊ะเป็นนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะสเปอร์เจอกับไอ้ปืนใหญ่แฟนเป็นอย่างอาร์เซนอลนั่นเองนะจ๊ะนี่คนต่อแถวแล้วเห็นไหม
ต่อเพื่อมาเข้างาน
ต่อมา มากระทืบจันกุ๊กเนี่ยตะกี้เอออ่ะบรรยากาศในงานตอนนี้หกโมงครึ่งบอลเตะสองทุ่มเดี๋ยวรู้เรื่องเลยเพราะว่าวันนี้เราตั้งใจจะให้มัน
กุ๊ก กุ๊กมานี่มานี่ โทษโทษโทษ กุ๊กพอดี
ไม่ตอนนี้ไม่โกรธมึงสองคนหรอกตากล้องกูตามไปถ่ายมัน
อ้าว เอาผิดคน
ใครเห็นใครมีกัญชาไม่ได้เดินตามเขาตลอด
อ๋อไม่เจ๊ง ครับ
สวัสดีครับผมประธานทีมดำครับสาราธรรมศกลีก็น่าจะเป็นเกมที่มันนะก็อาร์เซนอลขาดตัวหลักด้วยแล้วก็แต่ว่าขาดตัวหลักจริงแต่ว่าสภาพทีมมันมันดีอยู่แล้วสเปอร์ไม่รู้ว่าสเปอร์ฟอร์มฟอร์มสดไหมตอนนี้สเปอร์สเปอร์อยู่ที่เท่าไหร่ครับแฟนสเปอร์พอใครพอทราบบ้าง ไม่รู้เลยใช่ไหมสเปอร์สเปอร์อยู่ที่ไหร่นะ
ที่ในใจ
นี่ที่ในใจ
แล้วสกอร์ในวันนี้ฟันธงโดยเจมส์สลิกผู้ที่รักลูกยังที่รักลูกที่สุดในโลกน้องจีน่าที่น่ารักอยู่บางซื่อเที่ยวซับ
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นพ่อมัน
สกอร์จบที่
สองประตูต่อสองครับ
สเปอร์ชนะ
เสมอสอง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 มันจะชนะยังไงอ่ะ
โอเคฮะ
สองสองกินกันมัน
เชียร์สเปอร์บ้านสเปอร์
สเปอร์ชนะเท่าไหร่ครับ
สเปอร์ชนะสองหนึ่ง
รอรู้
แต่อาร์นอนนำก่อนนะ
อันนี้เขาให้หมาเขาให้หมาเข้างานเปล่าวะ
ไม่ใช่
เจ๊ไปว่าพี่เขาได้ไง
นี่ช่วงหลังเขามีชื่อเสียงแล้วป้อมปืนปลอมนะงานอาร์เซนอลเขาต้องมาฉายแสงหน่อย
ก็ธรรมดาแต่ผมจะบอกอะไรให้นะความเหี้ยคือ
คือ
ลืมกุญแจรถไว้ใต้เบาะ
อ่า
แล้วปิดเบาะ
เอ้า
นี่กูเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ยกูไม่ได้ไปวิ่งมานะ
แล้วทำไงอ่ะงัดงัดหรือไง
กูงัดแล้ว
ไม่ออก
แข็งแรงเกินไป
แล้วทำไงทีนี้ให้เมียเอากุญแจรถมาให้
มีน้องนั่งข้างๆแม่งเห็นผมทำยึกยัก
อ่า อ่า
พี่ครับ รถเป็นไรป่ะครับพี่
อืม
อ๋อพี่ลืมกุญแจไว้
อืม
ยืมโทรศัพท์ให้แก๊ปมาส่งกุญแจรถได้ไหม
โอ้
ไปเดือดร้อนคนอื่นเขาไปทั่ว
เออ
นี่ขนาดกูนี่ทีมยังไม่ได้แข่งเลยนะ
เออ
มึงคิดดูว่าประสบปัญหาแล้วอ่ะ
ก็เอาง่ายๆคืนนี้ก็ชิบหายแล้วแค่นั้นแหละดูแล้ว
แล้วค่าแก๊ปเท่าไหร่ครับพี่ค่าแก๊ปเท่าไหร่
อะไรนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ค่าแก๊ปเท่าไหร่
พันหนึ่ง
เอาหมดแล้วนี่ค่าตัววันนี้
หุ้ยมาฟรี
เขา
รุ่นนี้ใครจะจ้าง
กินข้าวเกรียบกูก็กลับแล้ว
เออเขาให้เข้างานก็บุญแค่ไหนแล้ว
เออต้องคลานเข่าเข้าไป
เอ้ยแต่ร้านนี้ก็เป็นเพชรอะไรนะ
เพชรดีกรีอ่ะ
เออเพชรไม่ใช่สิเพชร friendly เปล่าให้หมาเข้าได้เปล่า
เข้าได้เข้าได้
โอเค
กูเยี่ยวเป็นที่อยู่แล้วมึงไม่ต้องห่วง
โอเคโอเควนวนวนแล้วก็ดม
มึง act นะมึงชนะเซาแล้วมึง act นะ
แล้วสกอร์คืนนี้พี่ว่าไงฮะ
อาร์เซนอลชนะหนึ่งศูนย์ครับ clean sheet
คุยกันเลยแล้วกันนะ
สวัสดีครับ อินฟูแฟนอาร์เซนอล
เอ้ยขาวขนาดนี้มึงนอนตรงไหนวะ
อ๋อสเปอร์
อย่าพูดอาร์เซนอลให้พี่ได้ยินใช่ไหม
อาร์เซนอลอาร์เซนอลนั่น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 ที่ว่าวันนี้สกอร์เป็นยังไงครับ
คิดว่านะเล่นในบ้านด้วยแล้วก็บวกกับตัวหลักของเขาไม่ลงด้วยเนี่ย ถ้าเอาแบบว่าตามเนื้อผ้านะน่าจะครึ่งแรกเนี่ยน่าจะ สี่ศูนย์ ครึ่งหลังเนี่ยถ้ากดได้ไวตั้งแต่ต้นครึ่งหลังอีกเม็ดหนึ่งเป็น ห้าศูนย์ ก็น่าจะไหลสักเจ็ดแปดศูนย์ ได้
นี่คือชนะเขาเหรอ
โดนยิงเดี๋ยวทุยชนะสิวะ
มั่นใจนะ
มั่นใจมั่นใจ
เลยไม่เคยดื่มเลย
เหรอครับที่ถือคืออะไรอะครับ
เสื้อ
อ๋อเสื้อ
คุณคุณทำไมมองในแง่ร้ายตลอดเลยไม่ดื่มเลยแอลกอฮอล์ไม่ชอบ
ไม่ชอบแล้วดื่มอะไรครับ
ไม่มีไม่เคยติดอะไรอยู่แล้ว
มือทำไมเป็นอย่างนี้
ตื่นเต้นคนเยอะ
อ๋อคุณตื่นเต้น
อันนี้คนที่เมาอันนี้คน
โอ้ยพูดได้หรือเปล่าล่ะ เออพูดได้แค่ไหน
พูดได้แต่ว่าถ้ามันไม่เซ็นเซอร์ก็ตาย
ไม่ต้องตายดิคุณโสดแล้ว
เออโสดเลยดีกว่า
คุณอกหักนี่
พูดได้เอาเต็มที่เลย
แฟนคุณทิ้งไปแล้ว
เต็มที่เลย
ผู้หญิงทิ้งไปแล้วไงทิ้งไปแล้ว
โอ้ไม่น่าเลยใครทำร้ายมาวะ
เอออย่าไปเรียกใครทำร้ายดิเรียกเขาไปมีคนอื่นอย่างนี้ดีกว่าฮะ
เอากับเขาด้วยเหรอ
ก็ดูแลจิตใจกันเสมอ แต่ว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะไปแค่ได้ปลอบใจเดี๋ยวหาว่าไม่ใกล้ชิดอีก
เออก็เลยต้อง
อย่างนี้แหละ เต็มเต็มจัดไป เดี๋ยวเราเอาเสื้อที่เราประมูลไปเพื่อไปช่วยพี่น้องที่เชียงรายที่น้ำท่วมอยู่นี่ ผู้โชคไม่ใช่ผู้โชคดีผู้
ผู้
ใจดีของเราคือพี่กิฟต์พี่กิฟต์จากสยามสปอร์ตน่ารักมาก ประมูลไปด้วยมูลค่า สี่พัน บาท ซึ่งยิงเสื้อเนี่ยมูลค่าไม่ถึงหรอกแต่พี่กิฟต์ก็น่าเป็นไรครับคนใจดีเราต้องเปิดเผย ว่าคุณเป็นคนใจดีที่แบบว่า
ถ้างั้นคุณต้องเซ็นเซอร์จากตรงนี้เดี๋ยวนี้เลย
พกปากกามาแล้ว ได้อ่ะนี่เป็นเสื้อเจดีเจอซี่ค่ะ
ซุปไทยแลนด์นะฝากด้วยครับ
สกอร์วันนี้พี่ว่าใครจะชนะ
สเปอร์อยู่แล้วครับสามสามศูนย์ซุปไทยแลนด์นะครับมีทั้ง Facebook TikTok นะครับผมแล้วก็แพลตฟอร์มซุปสามารถโหลดได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Android กับ iOS
วันนี้ที่เราเห็นก็คือแบบมีแฟนๆที่เราไม่เคยเห็นมาเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ใช่แบบว่าเป็นเหมือนแฟนที่เขาดูอันนี้อยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้จัดงาน
อืม
นี้อะไรจัดงานสเปอร์แล้วตอนครั้งแรกก็ เจอคนใหม่ๆ
ครั้งต่อไปลองไหมฟอเรสเจอเซาเราลองจัดไหมผมแนะนำให้พี่ลองจัดดู
ก็ดีนะก็ต้องลองดูเผื่อได้เจอคนใหม่ๆ
ได้ครับ
แต่ต้องบอกพี่ว่าได้เจอคนใหม่ๆบ้าง
อุ้ยแรงอยู่แล้วสวัสดีครับแฟนคลับอาร์เซนอล
สวัสดีครับ NR กับอาร์เซนอลเราต้องอยู่คู่กันและแน่นอนว่าวันนี้เราจะชนะนะครับ
ใช่เปล่า
นั่นไงว่าละ
พี่ต้นบอกว่าสเปอร์ชนะ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ อ่ะ
อุ้ยพี่ต้นตื่นค่ะพี่ต้นต้องตื่นเดี๋ยวนี้นะคะ
ครับ
กลัวพี่ต้นเขามีแบบสาวกแบบพวกมาน้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็เลยแบบมา back up พี่เรานิดนึงแต่ว่าถ้าเอาแบบมันๆเลยนะ สองสองแล้วกันมีสกอร์เสมอไปเสมอไป
แล้วเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกับแมนยูเล่นดีขึ้น
โอ้ไอ้แจ๊บไม่ได้ดูครึ่งชั่วโมงแรกเหรอครึ่งชั่วโมงแรกนี่เซาท์แฮมป์ตันครองบอล เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอนาน่าช่วยชีวิตไว้
สุดๆแบก แบกส่วนไอ้ดาโล่อะไปนอนพักก่อน
แล้วอีกคู่หนึ่งอ่ะ
ไม่ได้ดูอ่ะดิ
ใช่เปล่า
กลับบ้านแบบกว่าจะกลับบ้านอะไรเงี้ยเออก็
นี่พูดเรื่องลิเวอร์พูลอยู่เนี่ยสาวยอกลิเวอร์พูลอยู่
ดูเกี่ยวกับกูนะ
ไม่ได้ดู
อ๋อไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
โอเคโอเค
อ่าครับหนึ่งสองสามโอเค เรียบร้อยครับ
ขอบคุณจ้าว่าจ้า
อันไหนขอบคุณหน่อยครับเจ๊
ได้ครับ
เป็นแฟนทีมไหนครับพี่
เออเชียร์ทีมไหนเชียร์ทีมไหน
นี่ครับ
ยูไนเต็ด
ยูไนเต็ดครับสามศูนย์เมื่อวาน
ยูไนเต็ด ชนะเซาท์แฮมป์ตันสามศูนย์ดีใจแค่ไหน
เล่นกระจอก
เล่นกระจอกเห็นป่ะ
รอเขาฟุก
เห็นป่ะ
เออรอเขาพลาด
คิดเหมือนกันเลย
ทีมรอเขาพลาด
เออแต่ไม่เป็นไรได้สามแต้มก็ happy
ขอสามมาก่อน
เออแล้วเมื่อวานฟอเรสต์ผมเป็นไงฟอเรสต์
อุ้ยเล่นผลเล่นดี
เหนือฟอเรสต์เหรอ
แม่ผมนึกว่ามาดริดผมยังงงเออผมนึกว่ามาดริด
เออจะให้ทัวร์ช่องลงช่องกูให้ได้ดูแล้วคุณ
ให้ได้ ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
แต้งอยู่
วันนี้สกอร์เป็นยังไงบ้างครับพี่
คาดว่า สองศูนย์ครับ นูเนียไม่ฟาวไปเลยครับมาติเนลลี่ครับติดเครื่องแต่ข้างหน้ามีเขาคนเดียวบอกกูไปก่อนแหละไม่เป็นไรหยุดเอาไว้ข้างหน้ามีวิ่งสุดท้ายต้องคืนก่อนครับ ปึ๊บมาแล้วครอสลูกมามาติเนลลี่ โอ้โหลูกนี้โยกว่า เอาครับเตะมุมของอาร์เซนอลครับบูคาโยซาก้าอยู่ที่บอลนะครับแล้วเปิดมาชกออกมาได้ครับบูคาโยยิงสวนติดบล็อกอาร์เซนอลยังเก็บได้กลางวงล้อมออกขวามาใหม่ครับบูคาโยซาก้าตั้งป้อมแล้วย้อน
โอ้โหวันนี้นี่โอ้
ขึ้นมาทิมมาเลยหนึ่งสาม ซอนฮึงมินวิ่งมาแล้วครับ ซอนฮึงมินมองเข้ากลางครับซอนนี่จ่ายมาในเขตโทษแมดดิสันแมดดิสันเปิด ยกยกยก โอ้โห เหมือนมันนานเลยที่เมื่อวานเลย ออกขวายิง มาลูกนี้เบรนแดนจอห์นสัน
โอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกว่า
ครึ่งแรกผ่านไปกี่แก้วแล้วครับ
ไม่ได้ดื่ม
เอาเหรอ
ดูหน้าก็รู้ว่าไม่ได้ดื่ม
ถือว่าเกมเดือดนะเจนะ
เออสนุกนะศูนย์ศูนย์แต่ว่าสนุกอยากให้มีประตูสักลูกหนึ่งอาจจะสนุกกว่านี้อีกเพราะไงใบเหลืองมันออกว่อนเลยเผลอๆเกมนี้จะจบด้วยด้วยการที่ สักทีมนึงจะเหลือสิบคน
ใช่เหรอ
เออ
เพราะว่า
มันมากเลยเพราะกรรมการจะให้ใบเหลืองอีกสี่ใบดูแล้ววิคาโรไปสามใบอะไรอ่ะ มามาไหนเจอเขาแล้วคุยกับเขาหน่อย
ครับผมครับ
ต้นสวัสดีจ้ะ
ครึ่งแรกก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
มันนะ
มันมันมัน
เป็นศูนย์ศูนย์ที่สนุก
ใช่ใช่ใช่เล่นบอลเล่นบอลบนพื้นกันด้วยที่เจ๊แซวอ่ะ
เออใช่ไหม
ใช่จังหวะจังหวะชิงจังหวะกัน
คือแบบมึงกับกูแบบคนละโบ๊ะคนละโบ๊ะกันเลยอ่ะ
มึงกับกูอย่าเจอข้างนอก
หมายถึงเขาเหรอ
มึงอ่ะ หยอกหยอกครับหยอก
เอางี้คิดว่าจะจบไง
โหแม่งสูสีมากเลย ยังไงผมก็เชียร์อาร์เซนอลนะแต่ผมผมผมมีลางสังหรณ์ว่าอาร์เซนอลจะโดนสเปอร์เพราะว่า เหมือนเหมือนกับว่า หลังๆอ่ะอาร์เซนอลนวดเยอะ และหมดแรงโดน
ใช้พลังงานเยอะ
ใช่ใช่ผมว่าจังหวะโดนสวนเนี่ยแม่งแม่งสำคัญ ถ้าใครได้สวนคมๆอ่ะมีสิทธิ์จบ
เคยเคยโดนสวนบ้างยังเรา
เคยก็หัวติดขี้เลย
เดี๋ยว
เสียงเข้า
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูไม่เป็นไร
รอดูครับเจ๊
เราดูเราก็ไม่ได้เราไม่ได้
ช่วงนี้เป็นไงบ้างความรัก เห็นว่ามีฟงมีแฟนกับเขานี่
คือถ้ามีแล้วมันก็ต้องเปิดตัวใช่ปะล่ะ
อ๋อ
มันไม่เหมือนบางคนที่แบบมีแล้วพาเขามาแอบแอบปิดอยู่ในงานอะไรเงี้ยเอ้ยมาไทยก่อนดิ
ไม่เธอคนนี้ไม่ไม่โสดแล้วเนาะ
ไม่โสด
มีแฟนแล้วก็คือสาวๆที่รอพี่อยู่ก็อาจต้องขอโทษด้วย
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย
ครึ่งแรกผ่านไปลีกเทนฮากอยู่ต่อไหมครับ
ผมคิดว่าเทนฮากฮะอะไรอะไม่เกี่ยว
อ๋อ
แต่ผมว่าเทนฮากน่าอยู่ต่อครับเพราะว่าไม่มีกุนซือคนไหนที่ทำทีมได้ดีขนาดนี้ไม่มีกุนซือคนไหนที่ทำทีมได้น่าสนใจเท่านี้มาก่อน อาสเปโกคู
<laughs>
ซาก้าเปิดมากับ
คู่ขาคู่ขากูเองกูเก่งไหมเป็นไงใช้เลยคู่ขา
แวร์เนอร์ลุยให้มาช่องนี้โรเมโรบอกกูกองหลังกูทำตัวไม่ถูกเออกูมาหลอก
บอลมาอยู่ที่กูได้ไงวะเนี่ย
แล้วปาใจยิงไกลเฮ้ย
โอ้โหเกือบไปแล้วคุณเซอร์โรแมร์หลังโอ้
เป่าอะไร จบเกมครับนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ยกแรกประจำซีซั่นนี้นะครับเป็นปืนใหญ่อาร์เซนอลบุกชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์และได้ประตูชัยจากกาเบรียลมาเย
และเป็นแอสซิสต์จากลูกเตะมุมของบูคาโยซาก้าครับศูนย์อาร์เซนอลหนึ่ง
แล้วก็ขอแรงแฟนปืนทางร้านบูบาตรงนี้ครับปรบมือให้กับผู้แพ้ที่ยอดเยี่ยมนะครับวันนี้เล่นดีมากครับโรนัลโดสเปอร์นะครับปรบมือให้แฟนสเปอร์ด้วยนะครับจบเกมฉลองกันสองสามไปลุยไปครับเปิดด้วยต้นร่างเธอ มามา
มามาเออเต้นสวยๆเหมือนนี่เนี่ยเหมือนพี่โต้งเต้นอ่ะ
เฮ้ย น้องรัก น้องรักพี่ขาดน้องไม่ได้ เออ
พร้อมไหม
เบาเบา
มา
กุ๊กโชว์ไปกุ๊ก
มาเบาๆ
ไปเออ เออ
ไปไปกุ๊กโค้งให้น้องยายไหมไปชวนน้องยายไหมไปเต้นด้วยโค้งโค้งไป
เออ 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 ได้ไหมได้ไหมเพราะได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดมามั่วนะเฮ้ยเฮ้ย
อย่าเด้ออย่าเด้อกับไฟเด้อยายไหมอย่าเล่นกับไฟเด้อ
เด้อ
พี่บอกไว้คำเดียวนะยายไหม ระวังไว้
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์เหรอ
หนึ่งศูนย์
วันนี้ชอบใครมากสุดพี่
ทิมเบอร์ เอาจริงจังนะจริงจังทิมเบอร์ ชอบมากชอบลองมาสเตอร์ลิง เพราะว่ามันเป็นอย่างที่กูคิดเลย มึงไม่ส่งเออถ้ามึงส่งแม่งเผลอๆปิดเกมแล้ว สองศูนย์
จริงๆชอบ ซาลิบามากรู้สึกว่าแบบตอนนี้ซาลิบาแม่งกลายเป็นกองหลังที่แบบระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกไปแล้วอะแล้วแน่นมากคือตอนนี้คู่เซนเตอร์ของอาร์เซนอลผมว่าแบบเป็นคู่ที่ดีที่สุดคู่หนึ่งเลยในพรีเมียร์ลีก โหดมากเลยอะคือสเปอร์มันไม่ได้ว่ารุกไม่ดีขนาดนั้นนะแต่ว่าไม่รู้จะไปเจาะไอ้คู่นี้ยังไงอะไหนจะมีลาย่าอีกโอ้โห
ดีเลยนะ ครับ
ครับ
โอ้โห ชอบอยู่สองคน มากาเยสกับซาลิบา โคตรแน่นโคตรดี นี่คือสองคนที่ทำให้อาร์เซนอลเก็บสามคะแนนมาได้ เคลียร์ทุกจังหวะสกัดไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นไม่ว่าจะเป็นลูกอากาศเก็บหมดเก็บเรียบ ทำให้เกมรับอาร์เซนอล ดีมากๆจนเกมรุกสเปอร์ทำอะไรไม่ได้ยกให้สองคนนี้เลย
วันนี้ได้ให้เลือกสักคนที่แบบพอใจจริงๆนะ อ่า ให้ฟันเดอร์เฟนจริงๆวันนี้ฟันเดอร์เฟนเล่นดีจริงๆครับผม
แล้วคนไหนที่แบบว่ารู้สึกว่าผิดหวังในฟอร์มมาก
ถ้าผิดหวังในฟอร์มวันนี้เหรอคนที่ผิดหวังในฟอร์มมากที่สุดเนี่ยผมให้เจมส์แมดดิสันวันนี้ยังไม่สามารถ create play สวยให้กับทีมได้เลย
ถ้าเต็มสิบเนี่ยวันนี้กับสเปอร์กับอาร์เซนอลเนี่ยให้กี่คะแนนครับ
เต็มสิบแมตช์วันนี้เหรอ
ใช่ครับ
ผมให้เป็น แปดจุดห้า ครับ
ก็น้อยเยอะนะ
ก็เยอะแต่เพียงแต่ว่าจริงๆความเข้มข้นมันมีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าความเข้มข้นของการเจอก็อย่างที่บอกว่ามันมีช็อตที่แบบว่า เข้าหนักหรือมีเรื่องกันมาหรือมีเรื่องกันหรืออะไรกันแบบว่าเกือบจะมีเรื่องกันในช่วงครึ่งแรกแต่เพียงแต่ว่ารูปเกมอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบว่าเป็นในเรื่องของเทคนิคที่วางมาใส่กันทั้งคู่มันเลยทำให้เกมดูอึดอัดแล้วก็เป็นสุดท้ายแล้วเนี่ยอาร์เซนอลชิงความได้เปรียบจากลูกลูก set play ที่ทำได้ดีกว่าที่ชนะสเปอร์ไป หนึ่งศูนย์ ครับผม
ครับฝากช่องหน่อยครับ
อ่าก็ฝากด้วยนะคะช่องเจ๊ดะเอ้ยช่องฉันเอง
วันนี้เจ๊พอใจฟอร์มนักเตะคนไหนมากที่สุดครับ
คือถ้าดูดูนอร์ทลอนดอนดาร์บี้เจ๊ว่ามันเล่นกันสนุกทั้งสองทีมนะและนี่คือฟุตบอลคุณภาพแฟนสเปอร์ไม่ต้องเสียใจที่แพ้คุณมีทิศทางที่มันชัดเจนอยู่ที่ว่ามันจะ blend หรือมันจะเข้ากันได้มากน้อยแค่ไหน น่าสงสารแฟนแมนยูอ่ะคือดูแล้วมันแบบอาร์เซนอลก็ดีสเปอร์ก็ดีเล่นดีมีรูปแบบชัดเจนโอเคแพ้มันคือแพ้ชนะมันคือชนะแต่ว่าถ้าถามว่าชอบฟอร์มนักเตะคนไหนมากที่สุด ถ้าวันนี้นะเจ๊ก็ยังชอบวิลเลียมซาลิบาของอาร์เซนอลตัวนี้ดีตัวนี้ดีมากดีมากแล้วก็ถ้าฝั่งสเปอร์ ฝั่งสเปอร์เจ๊จะชอบ ก็ยังชอบซนอยู่ดีนะก็ยังเป็นซนทางมิมอยู่ดีประมาณนี้
ค่ะไว้
ครับค่ะค่ะยินดีนะลูก
วันนี้พ่อความใจในความตั้งแต่คนไหนมากสุดครับ
ก็จริงๆแล้วทิมเบอร์เล่นดีนะ แล้วก็ในส่วนของสเปอร์วันนี้อาจจะผิดพลาดมากไปหน่อย อาจจะเกรงเพราะว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับ ก็หวังว่าคราวหน้าจะเป็นทีของสเปอร์บ้างนะครับหยวนๆกันไปนะครับ
บอกไม่ออกไง บอกไม่ออกช่อง อ๋อจะต้องบอกให้ได้หกเก้า
ใช่
อันนี้ช่องนี้ก็คือเทนเทน TikTok
อ๋อโอเค
เออครับ
ครับ ครับ
เอาตอนนี้อยู่กับอีกหนึ่งสาวสวยซึ่งสวยน้อยกว่าเจ๊ดำนิดนึงแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะยายใหม่นะคะออนชดาชัยสารค่ะ
น้องยายไหม
นี่มาแบบ
คุณมีตำแหน่งด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตำแหน่งคุณคือมิสอะไร
มิสแกรนค่ะ ปีนี้เป็นมิสแกรนพิษณุโลกนะคะ ฝากเชียร์ด้วยนะคะ
อ๋อเหรอมิสแกรนเป็นพิษโลกเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วเชียร์สเปอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
เชียร์สเปอร์มาประมาณเอ่อสามสี่ปีได้ค่ะใช่ตอนแรกเริ่มเริ่มจากแบบว่าทำข่าวค่ะเกี่ยวกับแฟชั่นของนักกีฬาเริ่มจากโซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆทีมดูจากหลายๆทีม
บล็อกคอแล้ววันนี้เสื้อบงเสื้อบอลการแต่งตัวนอกสนาม
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เลยไปรักเขาด้วยอย่างงี้ไปไปชอบเขาด้วย
ไม่ได้รักชอบอย่างนั้นค่ะไม่ใช่ <laughs> แต่ว่ารักสเปอร์เพราะว่ารู้สึกว่าเขาเป็นทีมหนึ่งที่แบบว่าในในวัยที่เราดูบอลนะคะเขายังไม่เคยได้แชมป์อันนี้คือเรื่องดีไหม
อย่าว่าแต่วัยหนูเลยวัยเจ๊ก็ด้วย
<laughs> ด้วยค่ะด้วยเราก็รู้สึกว่าเออถ้าเราแบบว่าเริ่มเชียร์ตั้งแต่ตอนเนี้ยแล้วถ้าวันหนึ่งที่เขาได้แชมป์อย่างเงี้ย
อ๋อ
เราจะแบบ
แต่แรกๆ
เออใช่
โอเคโอเคแล้วเนี่ยผลการแข่งขันเมื่อคืนแพ้ไปศูนย์ต่อหนึ่งเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
จริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่า <laughs> ใจหายอะไรขนาดนั้นค่ะก็เพราะว่าก็เตรียมใจมาในระดับหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วคิดว่าน่าจะตีเสมอได้เพราะว่าดูจากแบบเกมแรกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหบทขยี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าแบบหลังๆมาเขาแบบมาผ่อนนะเนาะมันเหมือนแรงมันหมดแล้วก็จริงๆแมตช์นี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่แบบสำคัญนะในปีนี้จริงๆอันนี้ก็คือเป็นแมตช์ใหญ่ของสเปอร์เลยแต่ว่าจริงๆก็ควรจะทำได้ดีกว่านี้แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็เราก็เข้าใจเพราะว่าทุกคนน่าจะเต็มที่แล้ว
ก็เชียร์กันไปแล้วก็เชียร์กันต่อไป
เชียร์กันต่อไป
โอเคเอาฝากถึงแฟนสเปอร์ในช่องเจ๊ดำหน่อยว่าให้แบบตามเชียร์กันต่อไป
ได้เลยค่ะใครที่เจ็บปวดก็อย่าลืมมาเชียร์สเปอร์ด้วยกันนะคะไปค่ะ
โอเค อ่ะก็นี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่เจ๊ดำนำพามากับงานของ NR ให้คุณดูบอลเป็นเพื่อนเรานะจ๊ะก็ขอบคุณซูปขอบคุณซูซูกิด้วยนะกับนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครั้งหน้า หรือว่าเจ๊ดำจัดงานดูบอลจะมีใครมาปะ <laughs> อยากจัดแมนยูเจออิปสวิตอ่ะ <laughs> จะได้ชนะแน่ๆอะไรเงี้ยหรือไม่แน่วะเผื่อโดนอิปสวิตเหมือนกันนะ ก็ หรือจัดแมนยูเจอฟอเรสต์ดิ <laughs> พยักหน้ากันใหญ่เลยแต่ต้องเล่นนอกบ้านนะเล่นในบ้านเดี๋ยวโดนเออ ตามนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตัวนี้จะดำด้วยแล้วกันนะจ๊ะพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะ ไปเว้ย ไปแล้วไปแล้วจะไปกินแล้วจะไปกินแล้ว